นานมาแล้ว ในดินแดนป่าทึบที่ห่างไกลจากชายฝั่ง มีชื่อว่าเกาะมัสสุรี ที่แห่งนี้ปราศจากผู้คน เมื่อก่อนเคยเป็นเกาะท่องเที่ยวอันน่ารื่นรม จนกระทั่งเกิดเหตุภัยพิบัติแผ่นดินไหว น้ำทะเลท่วมเกาะ จึงทำให้ผู้คน สัตว์ป่าล้มตาย แล้วกลายเป็นเกาะร้างในเวลาต่อมา และว่ากันว่า ปัจจุบันเกาะนี้เป็นที่หลบซ่อนของพวกคนเร่ร่อนและพวกมหาโจร ในยามค่ำคืนอันมืดมิด ท่ามกลางแสงจันทร์และบรรยากาศที่เงียบสงัด มีเงาตะคุ่มตะคุ่มค่อยๆย่องอย่างเงียบกริบเข้ามาที่เกาะแห่งนี้ ปรากฏว่า เงานี้เป็นร่างของชายตัวใหญ่คนหนึ่งที่กำลังแบกอะไรหนักๆมาบนหลัง ชายผู้นี้เป็นหัวขโมยที่หนีมาหลบอยู่ในเกาะแห่งนี้ แล้วสิ่งที่เขาแบกมานั้นดูลึกลับและหนัก จนหลังของเจ้าหัวขโมยโค้งงอระนาบเดียวกับพื้น ชายหัวขโมยแอบปีนหน้าผา เลาะมาตามริมเกาะ เขาเห็นกระท่อมใบไม้ว่างเปล่าอยู่หลังหนึ่งที่ตั้งอยู่ริมทะเล เขาเปิดประตูแล้ววางของที่แบกลงมากับพื้นในกระท่อมร้าง และของนั้นก็คือ เด็กน้อยคนหนึ่งที่มีอายุราวสิบขวบ ขโมยได้แกะเชือกที่มัดมือมัดเท้าและผูกปากเด็กน้อยไว้ เมื่อเด็กถูกปลดปล่อย เขาพยายามจะวิ่งหนีและร้องโวยวายขอความช่วยเหลือ ขโมยได้บอกว่า ไอเด็กน้อย อยากจะร้องหรือหนีไปไหนก็ตามสบาย ไม่มีใครได้ยินเอ็งหรอก หรือจะหนีก็ไปเลย ป่านี้มีแต่เสือ ก็ดีนะ เจ้าจะได้เป็นอาหารอิ่มๆให้เสือกิน เด็กน้อยมองตาปริบๆ แล้วค่อยๆนั่งลงกับพื้น เด็กคนนี้ถูกลักพาตัวมาจากในเมืองที่ห่างไกลออกไป ในตอนนั้น ขณะที่เขากำลังวิ่งเล่นอยู่ในตลาด ก็มีชายผู้นี้เรียกเขาไปหาและยื่นขนมให้กิน เมื่อเด็กน้อยกินเข้าไป มารู้สึกตัวอีกทีก็อยู่ในกระท่อมร้างแห่งนี้แล้ว ตอนนี้เด็กน้อยรู้ตัวว่า ขโมยผู้นี้ตั้งใจจะเอาเขาไปขายเป็นทาส อย่างที่ขโมยชอบทำกับเด็กๆอยู่บ่อยๆ ตามที่เขาเคยได้ยินมา เมื่อขโมยเห็นเด็กน้อยนิ่งเงียบก็ถามว่า เจ้าหนูน้อย เอ็งคิดจะหนีเหรอ เลิกคิดได้เลยนะ รุ่งเช้าฉันจะพาเอ็งเดินเลาะชายแดนข้ามไปอีกฝั่ง เด็กน้อยได้แต่มองหน้าด้วยความใส่ซื่อและไม่รู้สึกหวาดกลัว เช้าวันต่อมาก่อนพระอาทิตย์ขึ้น ขโมยปลุกเด็กน้อย แล้วรีบออกเดินทางเข้าไปในป่า ขโมยใช้เสียงกระแทกกระทัน เร็วเข้า รีบลุก แล้วเดินตรงไป เด็กน้อยลุกขึ้นอย่างช้าๆ แล้วเดินตามชายหัวขโมยเข้าไปในป่า ตลอดทางก็นึกอยากจะวิ่งหนีกลับไปหาพ่อกับแม่ของเขาเต็มที แต่เขาก็ไม่รู้เส้นทาง มีเพียงเจ้าหัวขโมยผู้นี้คนเดียวเท่านั้นที่รู้จักเส้นทางในป่าทึบแห่งนี้ แม้จะมีแสงแดดสาดส่อง แต่ป่านี้ก็ยังมืดตื้อ สองข้างทางมีต้นไม้โบราณใหญ่ๆอยู่หนาแน่น เด็กน้อยรู้ตัวดีว่าเขาช่วยตัวเองไม่ได้ จึงต้องยอมฝากชีวิตไว้กับขโมยและโชคชะตาฟ้าลิขิต แต่เด็กน้อยผู้ไม่จนปัญญาพยายามคิดว่าควรจะทำยังไงดี เขาใช้สมองคิดแล้วคิดอีก จนลืมความเจ็บปวดที่แผลฟกช้ำดำเขียวตามแขนและขาของเขา ขโมยถึงกับเอ่ยปากชมเด็กน้อยว่า เอ็งนี่เก่งนะ ฉันไม่เคยเห็นเด็กคนไหนมันเงียบเลยแบบนี้ ไม่เหนื่อยบ้างหรือไงฮะเจ้าเด็กน้อย เด็กน้อยยืนมองหน้าชายหัวขโมยอย่างนิ่งเงียบ ในที่สุด หลังจากที่หนุ่มน้อยนิ่งมานาน เขาก็คิดแผนการอย่างหนึ่งได้ แล้วหยุดเดินทันที เด็กน้อยล้มลงแล้วกอดท้องไว้แน่น ชายหัวขโมยหันมามองหน้าอย่างฉงน แล้วพูดว่า ลุกขึ้นเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่ลุก ฉันจะตีเอ็งให้ตัวลายเลย แต่เด็กน้อยยังนอนอยู่กับพื้น แหงนหน้าขึ้นมองชายหัวขโมยอย่างน่าสงสาร แล้วเขาก็ตอบกลับว่า ลุงหัวขโมย ฉันลุกไม่ไหว เขาครางหงิงหงิง โอ้ย ฉันปวดท้องเหลือเกิน ยิ่งขยับก็ยิ่งปวด ชายหัวขโมยถามต่อว่า ไอ้หนู เอ็งเดินไม่ได้เชียวหรือ เด็กชายสั่นศีรษะ ทำท่าเหมือนกับว่า ความปวดยิ่งรุนแรงมากขึ้น ลุงต้องอุ้มผมไปแล้วล่ะ ผมปวดท้องจนก้าวขาไม่ออกแล้ว อ้าว ตกลง ชายหัวขโมยบ่นพึมพำ แต่เอ็งต้องเลิกร้องไห้ เงียบเสียงเสียที เด็กน้อยรีบปีนขึ้นไปเกาะหลังชายหัวขโมย และดีใจที่แผนการขั้นแรกนี้ได้ผล ชายผู้นั้นเดินต่อไปเรื่อยๆ พอไปได้สักพักหนึ่ง เด็กน้อยนั้นก็เอาเท้ากระทุ้งสีข้างของชายผู้นั้น ชายหัวขโมยถาม อะไรอีกล่ะ ไอ้เจ้าเด็กเวร เด็กน้อยตอบว่า โอ๊ย ผมปวดหัวและปวดท้องเหลือเกิน ลุงโจรช่วยเล่านิทานให้ผมฟังหน่อยได้ไหม ผมจะได้ไม่รู้สึกปวดมาก ชายหัวขโมยถาม เล่านิทานให้เอ็งฟัง ทั้งๆที่ฉันต้องแบกตัวเอ็งที่หนักจะตายอย่างนี้เนี่ยเหรอ เออ สบายนะเอ็งเนี่ย เด็กน้อยแอบยิ้มกับตัวเอง ชายหัวขโมยทำตามที่เขาบอก เขาจะต้องเหน็ดเหนื่อย เพราะมีเด็กขี่หลัง ต้องรีบเดินเร็วๆ แล้วยังจะต้องเล่านิทานในเวลาเดียวกันอีกด้วย ชายหัวขโมยเริ่มต้นเล่านิทาน รู้ไหมว่า ต้นไม้ใหญ่ๆเหล่านี้น่ะ เทียบกันไม่ได้เลย กับต้นไม้ใหญ่ในเรื่องที่ฉันจะเล่าให้เอ็งฟัง ต้นไม้นั้นน่ะ มันใหญ่ซะยิ่งกว่าเอาต้นไม้ทุกๆต้นในโลกมามัดรวมกันเข้าเสียอีก หนุ่มน้อยครางฮือ ชายหัวขโมยก็ถามว่า ไอ้ท้องบ่าของเอ็งยังปวดอยู่อีกหรือ เด็กน้อยตอบว่า ทนแทบไม่ไหวแล้วครับ แต่ช่วยเล่าต่อไปเถอะ เออ ทีนี้ก็ ในสมัยเดียวกันนั้น มีขวานยักษ์เล่มหนึ่ง เป็นขวานที่ใหญ่ที่สุดในโลก ด้ามของมันจะหลดทิศตะวันออกตรงที่พระอาทิตย์ขึ้น หัวขวานจะหลดทิศตะวันตกตรงที่พระอาทิตย์ตก แล้วชายหัวขโมยก็หันมาถามว่า เฮ้ย แล้วตอนนี้ท้องเอ็งเป็นยังไงบ้าง เด็กน้อยตอบพร้อมทำเสียงโอดครวญ โอ้ย ยังปวดอยู่เลย แต่เล่าต่อไปเถอะ เดี๋ยวคงจะดีขึ้นล่ะลุง ชายหัวขโมยยังเล่าต่อไป เออ ครั้งหนึ่งน่ะ มีควายยักษ์ตัวหนึ่ง ตัวใหญ่กว่าโลกนี้เสียอีก พอมันขยับตัวนิดเดียว แผ่นดินจะไหวคลอน สั่นสะเทือน นี่แหละ ที่มันทำให้เกิดแผ่นดินไหวล่ะ เด็กหนุ่มแซงร้อง โอ้ย โอ้ย ท้องของผม ชายหัวขโมยขู่กลับ เงียบนะ แกนี่มันถูกตามใจจนเสียเด็ก เอาล่ะ ฉันจะเล่าให้ฟัง ว่ามีหวายเส้นหนึ่งยาวมาก เด็กน้อยสงสัย อะไรครับหวายน่ะ ก็ต้นไม้เลื้อยชนิดหนึ่ง ใบเหมือนใบปาล์ม กิ่งก้านมันยาวเลื้อยเหมือนเชือกน่ะ ใช้มัดอะไรอะไรก็ได้ และหวายเส้นนี้มันยาวมาก ยาวจนพันได้รอบแผ่นดินเจ็ดทวีป กับอีกเจ็ดมหาสมุทร เด็กน้อยหยุดเงียบกริบไปอย่างกระทันหัน เป็นยังไงบ้างล่ะเจ้าหนู ชายหัวขโมยถามแล้วเหลียวมาดูเด็กที่บนหลัง เรื่องของลุงโจรสนุกดีมาก เด็กน้อยตอบ แต่ที่จริงแล้ว เขาไม่เชื่อคำพูดของชายหัวขโมยแม้แต่คำเดียว ชายหัวขโมยเล่าต่อ ครั้งหนึ่งน่ะ มีบ้านหลังหนึ่งใหญ่โตที่สุดที่ฉันเคยเห็นมา มันทั้งใหญ่ ทั้งสูง จนกระทั่งถ้าใครโยนไข่ไก่ลงมาจากหลังคาบ้านนั้น ไข่จะแตกออกเป็นลูกไก่ แล้วจะกลายเป็นไก่ตัวโตๆ ตั้งแต่มันยังตกลงมาไม่ถึงพื้นดินแน่ โอ้โห บ้านอะไรใหญ่ดังนั้นนะ เด็กน้อยร้องอุทาน เอาละ ทีนี้ถึงตาของผมบ้างละ ผมจะเล่านิทานให้ลุงฟัง เด็กน้อยยังคงดำเนินแผนการที่คิดว่าจะหนี เออ ดี ชายหัวขโมยพูด แล้วตอนนี้ท้องเอ็งเป็นอย่างไรบ้างล่ะ ค่อยยังชั่วนิดนึงครับ แต่ผมคิดว่าคงจะหายเป็นปลิดทิ้ง ถ้าผมเล่าเรื่องของผมให้ลุงฟังบ้าง ก็ดี ถ้าอย่างนั้นก็เล่าไปสิ เอาล่ะครับ เรื่องของผมนั้นเป็นเรื่องของกองใบใหญ่มหึมา ซึ่งเขาใช้กันมานานแล้ว มันใหญ่มหึมาสุดลูกหูลูกตา ถ้ามีใครตีกองนี้ขึ้น คนทุกคนในโลกนี้ ตลอดขึ้นไปจนถึงเทวดานางฟ้าบนสวรรค์ ก็จะได้ยินเสียงกลองใบนี้กันทั้งนั้น เฮ้ย เลวไหลนะ กองอะไรจะใหญ่ขนาดนั้น ชายหัวขโมยขัดคอ ทำไมล่ะครับ ใครจะไปหาไม้ที่ไหนใหญ่โต พอที่จะเอามาทำกลองใบเท่านั้น และถึงหากว่ามีต้นไม้ใหญ่ๆมาก จะเอาอะไรไปโค่นต้นไม้ใหญ่อย่างนั้น ตอนนี้ชายหัวขโมยเหนื่อยจนหอบแล้ว ดังนั้นเขาจึงวางเด็กลงกับพื้น และบอกว่า เดี๋ยวจะหยุดพักสักหน่อยนึง เด็กน้อยแอบยิ้ม แผนการของเขาได้ผลดีขึ้นเรื่อยๆ ว่ายังไงเล่า ชายหัวขโมยถาม อ๋อ ก็ง่ายนี่ครับ เขาก็ได้ไม้มาจากต้นไม้ต้นใหญ่ที่ลุงเล่าให้ฟัง ที่ว่าใหญ่กว่าเอาต้นไม้ทุกต้นในโลกมามัดรวมกัน แล้วก็ฟันมันลงด้วยขวานยักษ์ เล่มที่ด้ามจรดทิศตะวันออกตรงที่พระอาทิตย์ขึ้น หัวจรดทิศตะวันตกตรงที่พระอาทิตย์ลง อย่างที่ลุงเล่าให้ผมฟังล่ะครับ ชายหัวขโมยเริ่มรู้สึกหวั่นใจ ดีละ เขาโค่นต้นไม้ยักษ์ด้วยขวานยักษ์เล่มนั้น เป็นไปไม่ได้ เขาจะไปหาหนังที่ไหน แผ่นใหญ่พอที่จะมาหุ้มกลองใบนั้น โอ้ย นั่นก็ง่ายอีกละครับ ลุงบอกผมว่ามีควายยักษ์ตัวใหญ่กว่าโลกนี้ทั้งโลก ถ้ามันขยับตัวนิดเดียวจะทำให้แผ่นดินไหว หนังของมันจะต้องกว้างใหญ่พอจะหุ้มกลองได้จริงไหมครับ แล้วเอ็งจะเอาอะไรรัดกองใบนั้นล่ะ โอ้ เขาก็ใช้หวายเส้นยาวที่สุดที่ลุงเล่าให้ผมฟังนั่นแหละ หวายเส้นที่พันได้รอบทั้งเจ็ดทวีปและอีกเจ็ดมหาสมุทรนั่นละ ชายหัวขโมยตัวใหญ่ที่มีสมองเล็กไม่อยากให้เด็กน้อยคนนี้ฉลาดเกินหน้าเกินตาเขา ดังนั้น เขาจึงพูดว่า ดีล่ะ ฉันก็ว่าพอจะเป็นไปได้ แต่เอ็งบอกหน่อยสิ ว่าจะเอากลองใบใหญ่เท่านี้ไปแขวนไว้ที่ไหน โอ้ ก็ง่ายอีกเหมือนกันล่ะครับ ก็ในบ้านยักษ์ของลุงยังไงล่ะ บ้านที่สูงจนกระทั่งใครโยนไข่ลงมาจากหลังคา ไก่ก็จะออกมาจากฟอง และโตเป็นไก่ตัวโตก่อนที่มันจะตกลงมาถึงพื้น ชายหัวขโมยนึกไม่ออกว่าจะหาอะไรมาพูดอีก เขาประหลาดใจว่า เด็กคนนี้ทำไมถึงเก่งอย่างนี้ ราวกับว่ามันมาย้อนเล่าเรื่องที่เขาเล่าเองให้ฟังอีกครั้ง แถมยังเล่าได้ฉลาดกว่าเขาอีก เขาคิดอยู่ในใจ แล้วจึงแสร้งทำเป็นลืมเรื่องราวที่เล่ามาทั้งหมด แล้วถามเด็กน้อยว่า แกมีพี่น้องบ้างหรือเปล่า มีสิครับ พี่ของผมมีน้องสองคน และน้องมีพี่สองคน ผมมีพี่กี่คน และมีน้องกี่คนล่ะครับ และผมเป็นคนที่เท่าไหร่ ฮะ ชายหัวขโมยอุทานแล้วยืนอึ้ง ง่ายนิดเดียว พ่อแม่ผมมีลูกสามคน ผมเป็นลูกคนที่สอง ดังนั้น น้องของพี่ผมก็คือน้องของผมกับตัวผมเอง และพี่ของน้องของผมก็คือพี่ของผมกับตัวผมเอง ถึงตอนนี้ ชายหัวขโมยที่ลักพาตัวเด็กมาก็รู้สึกว่า เด็กผู้นี้มีปัญญาเฉลียวฉลาดมากกว่าเขา โอ้ ไอเด็กนี่ มันทำให้ฉันคิดผิดซะแล้ว เขาคิดอยู่ในใจ ถ้าขืนเอามันไว้จะเป็นภัยอันตราย เดี๋ยวจะถูกจับได้ ดังนั้น เขาจึงตัดสินใจว่าจะต้องพาเด็กน้อยนี้ไปส่งคืนให้พ่อแม่ของเขาในตลาดเหมือนเดิม เขาพาเด็กน้อยล่องเรือข้ามทะเลมาส่งที่ตลาด เด็กน้อยยิ้มกับตัวเองในความมืดกลางดึก พอเขาส่งเด็กแล้ว ชายหัวขโมยผู้นั้นก็รีบย่องออกไปทันที เขาถอนหายใจใหญ่อย่างโล่งอก แล้วก็หายเข้าไปในความมืด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนฉลาดไม่ใช่เป็นแต่พูดเท่านั้น ต้องนิ่งเป็นด้วย คนที่พูดเป็นนั้นต้องรู้ในสิ่งที่ไม่ควรพูดให้ยิ่งกว่าสิ่งที่ควรพูด